เดี๋ยวมันขึ้นเหงือกอ่ะ เดี๋ยวจะตีเขาเหม็นหน่อยแล้วเนี่ย ยกธงไว้ตีเขาเหม็น ไปว่าสู้เขาเหม็น เขมรเก่ง เร็ว
ทำเล่นแหละ
เราก็ฟันหัก ฟันหักแต่นี่ก็เสร็จกูแน่เลยจ๋อ เรื่องนี้หักมึงเสร็จกูแน่เลยล่ะ เอาเสร็จเรียบร้อยเลย ฟังหมดแล้วหายท้องงานก็พุง นั่นก็ว่าละเจียวละหนึ่งเจียวละ
จะไปถอนทำไมลูก ไม่มีอะไรกินยังไง
นั่นก่อน ไม่มีเรียกไม่มีงานทำแล้ว
ต้องเคาะหัวสักทีอย่างเงี้ย คันน่าจะคันน่าจะอะไร
อันนี้โกนมาโกนดีบ้าง
นั่งทำอะไรลิงอ้วน หาว นั่งทำไมลูก ทำไมดูแบบนี้เหมือนผอมจังวะ ทำไมดูผอมๆจัง นั่งทำอะไร นั่งเล่น มีแต่หมาลูกมีแต่หมามาเล่นเนาะมันตามพ่อมาหรอก แล้วหนูทำอะไร นั่งเล่นคนเดียว นั่งเล่นตัวเดียวก็เป็น ไม่มีใครรักแล้วมั้งไม่มีใครมาหาแล้ว ไม่มีใครรักแล้ว ใครมาหนูก็ ไปสวบเขาไม่มีใครรักแล้ว FC หลายคนเริ่ม เบื่อจ๋อแล้ว ก็รอให้ฟันหลุดหมดเนี่ยเขาจะมา จะได้อุ้มได้ ใช่ไหม นั่ง <laughs> คันตูดคันดาก อ้วนเลย หาวหาว อ้วน
ไดเอท
หยับหยับเลยเว้ย
อาหารคลีน <laughs> ลดหุ่น
อร่อยไหมลูก เจ็บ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 เลย
มันไม่เต็มใจจริง
<laughs> นักเลง
ขยับไม่ได้เลยเว้ย
<laughs> ขยับอะไรไม่ได้เลยเฮ้ย
แบ่งน้องมาเลยหันอาหาร
กินนะอ้วนเหมือนยายสีนะ
แบ่งอาหารกันแบ่งอาหารกันแบ่งหน้า
<laughs> มองหน้า
ให้น้องให้น้องให้น้องด้วยให้น้องด้วยเนี่ย
มองหน้า
ให้น้องให้น้องเนี่ยแบ่งกันนะ
เออ
ให้น้องได้ให้น้องได้
อืม
แบ่งกันกินเดี๋ยวไปกินยังไงนี่แม่เนี่ยเขาแบ่งเขากินเขา
เออ
สามโตนี่อยู่ร่วมกันนี่แบ่งเขาได้ไหม ไอ้ที่เอาตีนเหยียบหัวเขาลังเทีย
อืม
แบ่งเขาแล้วลูกแบ่งเขาแล้ว แบ่งนี่แบ่งน้องแบ่งน้องแบ่งน้องไงแม่
มีหันมีหัน
หัน
มีหันมอง
แบ่งได้แบ่งได้แบ่งนะป้อนนะป้อนนะป้อนน้องป้อนน้องป้อนน้อง
กินหน้าอร่อยเลย
เฮ้ยขี้ที่
หน้าอร่อยอย่างเลยเฮ้ย
แบ่งน้องเลยแบ่งน้องเลยแบ่งน้องแบ่งน้องนี่แบ่งน้องแบ่งน้องแล้วแบ่งน้อง ยิ้มให้ใครเลย
ไม่รู้จะหันตรงไหนดี
ไม่ถูกเลย
อันนี้น้องเนี่ยปิดตารอไปปีเลยไม่กินเลยเนี่ย
อืม นี่เห็นน้องไหมล่ะ
นี่แบ่งน้องเนี่ยแบ่งน้องเห็นน้องสงสารน้องเนี่ย ดูเนี่ยเป็นหลุมเป็นรูมาเลย
ถ้าอาปากมอง
ตกนะแม่ตกนะแม่กัดกัดดึงหางกัด งกจังๆเลยงกจังเลย กินไม่กินไม่รู้งกไว้ก่อนนะ
ไม่สนไม่สนเลย
กัดดึงจังหวะนี้ดึงหางเลยกัด
หลังเอ้ย
ใครอยู่ใกล้โดน ไม่เป็นไร
เรากัดอยู่คนเดียวด้วย
วิ่งรอบกรงให้โยมดูไหม
อะไรไม่รู้
อะไรโยมเนียนอยู่รอจ่ายเอนาซิน